กระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง เบิ่งหัวกระเทียมป่า เอียบ่เคยเห็นจักเทื่อดูล่ะ เบิ่งเบิ่งสิลกให้เบิ่ง นะ โอ้ย กระเทียมป่าพี่น้อง เบิ่งเด้อ สามหัวเลยจ้ะ ต้นยาวคัก กระเทียมป่าจ้าพี่น้องบักหลายเลย เต็มกำ กระเทียมป่า หมด ต้นบักยาวเลย สวยมาก พี่น้องอันนี้ กระเทียมป่าจ้า มึงความยาวกระเทียมจ้าพี่น้อง สูงส่ำคนเลยมึงดูล่ะจ้า เบิ่งเบิ่งกระเทียมป่า หัวมันนะ โอ้ย ลงเลย เฮ็ดหยังกินเนาะกระเทียมป่านี่จ้ะ ได้มาเยอะเลย จ้า หลังจากที่เราแกะกับ เอ่อ กระเทียมป่าแล้วนะจ้า เราก็ใส่กระปุกจ้า กระปุกแล้วเราก็ใส่น้ำผึ้งไว้ข้างบนเนาะจ้า แล้วก็เทอั่น อ่า เราก็ปรุงน้ำเกลือ ต้มน้ำเกลือแล้วใส่น้ำตาลจ้า แล้วก็ เทใส่กระปุกจ้า มาดองไว้ประมาณอาเดือนหนึ่งเนาะ เรามาเฮ็ดกินกันจ้า ก็ใส่ยำนั่นล่ะจ้า ประมาณนั้นล่ะ กระเทียมดองค่ะ กระเทียมป่าดองค่ะ กระเทียมโทนจ้า